กับแม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลายตอนนี้เป็นลูกศิษย์หลวงพี่สายันแล้วนะ อยู่กับหลวงพี่สายันนะคะ สายันนะคะ ก็ เขาอยู่นี่ทุกวันแหละเขาไม่ออกไปไหนเขาอยู่กุฏิหลวงพี่สายัน ก็มีความ คุ้นเคยกันดีแล้วอยู่ที่นี่ลูกๆก็อยู่ที่นี่สองตัว เจ้าบุญมีกับบุญบุญทอง ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีน้องใหม่เข้ามาแล้วนะ ท้องใหญ่จังเลยนะ
ท้องใหญ่แล้วเนี่ย
ท้องใหญ่มากเลยนะนั่นนะเราจับอย่างนี้แล้วเขายก หางขึ้นแสดงว่า เขามีลูกแล้วมีลูกแล้วเนาะจะมีลูกแล้ว น่าจะตอนนี้ลูกเขาเจ้าบุญบุญมีกับบุญทอง ขณะนั้นน่าจะสักสามเดือนเพราะเขาเกิดก่อนเกิดก่อนพวกไอ้ จำปี ก็เกิดก่อนพวกชาลีชามะนาวพวกนี้ เกิดก่อนตัวเขาใหญ่ใหญ่กว่า ก็แสดงว่าเขานี่คงจะท้องมาได้สักเดือนแล้วเนี่ย อีกไม่นานก็อีกไม่นานก็มีหลานให้หลวงปู่อีกแล้ว ทำหมันไม่ทันนะ ฉีดยาคุมแล้วแต่ว่าทำไมท้องได้อีก หรือว่ายาคุมไม่ได้ผล ยาคุมไม่ได้ผลนะ เพราะเมื่อครั้งก่อนพวกไอ้เจ้า เนื้อแม่เนื้ออ่อนกับ แม่สีเทาก็ฉีดแล้วเหมือนกันนะแต่เขาก็ยังท้องได้อยู่ ตัวที่ไม่ได้ฉีดคือแม่จำปีแม่จำปีท้องสี่ แต่แม่สีเทากับแม่ เนื้ออ่อนฉีดแล้วแต่เขาเกิดมาลูก ลูกได้แค่สองสามตัว ก็คงจะ
ท้องใหญ่ลูกหลาย
ต้องเป็นไปตามนั้นนะ แต่ถ้าหมอมาเดือนหน้าท้องใหญ่กว่านี้ก็รู้ว่าจะจะคลอดอีกก็ไม่รู้นะ ก็คงไม่ได้ทำแล้ว ไม่ได้ทำหมันแล้วหลวงปู่จะเลี้ยงหลานอีกแล้ว หลวงปู่จะเลี้ยงหลานอีกแล้ว ขี้อ้อนด้วย ตอนนี้มันอยู่วัดขี้อ้อนแล้วแต่ก่อนนี้เกิดไปคลอดลูกในป่า พาลูกหนีน้ำมารอดมาได้แต่ครั้งนี้ฝนตกที่วัด คลอดลูกในวัดนี่นะ นั่นเด้อคลอดลูกคลอดลูกอยู่กุฏิหลวงพี่สายันนั่นนะเนาะ อ้อนหลวงปู่ด้วยบอกหลวงปู่ด้วย จ้าจ้า คลอดลูกกุฏิหลวงพี่สายันนั่นนะ ลูกจะได้ปลอดภัยเนาะ เนาะเนาะฟังไหมฟังไหม ฟังหลวงปู่พูดนะ ข้อตรงนี้แหละ ครับ ฟังนะมีข้าวกินมีที่นอนปลอดภัยไม่ต้อง เสี่ยงกับ น้ำกับฝนกับฟ้าเนาะอยู่ที่นี่เนาะ อีกเดือนหนึ่งนี่ฝนยังไม่หมดแล้วก็ยังไม่หมดฤดูฝนเลย เนาะอยู่วัดนี่แหละอยู่แล้ว โอเคดูท้องใหญ่ ท้องใหญ่เลย แม่นาราย แม่นารายพาเด็กๆมาเล่นเหรอ แม่นารายรู้ท้องหรือเปล่า ไม่ท้องนะฉีดยาคุมแล้วเหมือนกัน <laughs> เล่นกับ สาย สายน้ำ เล่นกับสายน้ำ และพี่ ชามะนาว ชามะนาว อ่าเด็กหญิงจำปี ไม่ใช่จำปี <laughs> เด็กหญิงชาลี เด็กหญิงชาลีลูกของแม่จำปี วันนี้มีแดดออกมานิดหนึ่งแดดออกมานิดหนึ่งครับ ฝนเพิ่งหยุดตกสักครู่นี้ ฝนหยุดตกปุ๊บ แดดก็เริ่มออกมาแล้ว ครับ มีเมียวก็ได้ออกมารับ ไอแดดกัน รับไอแดดกันได้เล่นกันแล้ว บาง บางเหมียวก็ยังไม่ออกมา เพราะยังไม่รู้ว่าแดดออกนอนเพลินอยู่ นอนเพลิน เด็กๆพวกนี้ออกมากันแล้ว นอนเพลินหลับสบาย เจ้าชาลี ชาลี ที่อ่อนหางมน ที่อ่อนหางมน น้องชาลี มีใครอีก เด็กหญิงสีนวล หญิงสีนวลก็อ้อนเก่งนะอ้อนเก่งชอเลาะคุยอะไรไม่รู้ คุยอะไรไม่รู้อยากจะพูดอะไรกับหลวงปู่ไม่รู้นะ เออเดี๋ยวหมอมาได้ทำหมันกันแล้วนะครับ จะได้ทำหมันแล้วเดือนหน้านี้แหละเนาะ ครับก็ ฝากบอก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่จะ ร่วม ที่จะร่วมในโครงการทำหมันน้องๆแมวพร้อมกับทำวัคซีนก็ สามารถติดต่อ สมทบ ในการดำเนินการตรงนี้ได้ที่หลวงปู่โดยตรงก็ได้ที่คุณแพทย์คุณปอนช่องไว้ชกก็แพทก็ได้ หรือที่คุณ ไมายแมวจอนอนกระบี่ก็ได้เนาะ หรือจะรวบรวม รวบรวมวิธีไหนก็ได้นะแต่เราจะทำบุญร่วมกัน ช่วยเหลือ น้องๆเหมียวด้วยกันจะได้ต้อง ไม่ต้องเพิ่มประชากรน้องๆแมวเพิ่มมาอีกครับ ส่วนที่ ท้องไปแล้วก็ต้อง ปล่อยตามนั้นไปก่อนเพราะเรา แก้ไขปัญหาตรงนั้นไม่ทันครับ ชามะนาวข้าวหอม ชานมชาลี สายน้ำ มา เล่นกองทรายอาบแดดกัน อาบแดดกันเนาะ ฝนหยุดตกไปได้มีแดดออกมาแล้วนี่ได้มาอาบแดดกันแล้ว ได้มาอาบแดดแล้ว ครับ ส่วนเจ้าเหมียวที่หลับอยู่บนนี้ก็มี อันนี้สายฟ้า น้องสายฟ้าหลับตรงนั้น น้องข้าวเหนียวหลับตรงนี้ หลับสบายเลย อันนี้ชาไข่มุก ชาไข่มุกหลับอย่างไรเนี่ย หลับยังไง คอคอห้อยคอตกแล้ว ครับ หลับตรงนี้ก็มี เด็กชายโชคดี เด็กชายโชคดี สี คล้ายๆกันจมูกแดงเหมือนกันเนี่ย ไม่สีคล้ายกัน สีคล้ายกับ มั่งมีสีสุขเลย สีทองใหญ่ สีทอง ไม่ใช่ สีทองน้อยหลวงปู่จำผิดแล้ว สีทองน้อยเล่นกับกินสมุนไพรกับ สีอ่อนหางมน อยู่ตรงนี้ครับ สีทองน้อยหลวงปู่จำผิด สีทองน้อยอยู่ตรงนี้ นอนพักผ่อน ที่กองทราย ลานทรายนี่อาบแดด ไม่ได้อาบโดยตรงอาบไออุ่นจากแสงแดด นี่เด็กชายมั่งมี เด็กชายมั่งมีกับ พี่โชคดี สีคล้ายๆกัน แต่ว่าลายไม่เหมือนกัน มั่งมีเขาขาวนี้ขาวกับ น้ำ ขาวกับสีส้มทอง ครึ่งครึ่ง มาทางนี้ เจ้า สาว สีนวล สีนวลก็นอนอยู่ตรงนี้ครับ ชายโชคดี โชคดีเขาจะขาวเยอะกว่า ขาวเยอะกว่าเนาะ สีขาวเยอะกว่าครับสำหรับคลิปนี้หลวงปู่ก็ นำภาพ น้องๆเหมียว ให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูกันนะครับ เหมียววัดโป่งชัยวันนี้ได้ออกมารับแสงแดดกัน ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียวด้วยดีตลอดมาและตลอดไป จงมีความสุข กายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทั้งความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญและขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่จะร่วม กับโครงการทำหมันน้องๆแมวและทำวัคซีนก็ ตอนนี้ก็สามารถ แจ้งความจำนงได้เลยนะ แจ้งความจำนงได้เลยจะได้รวบรวมว่า สามารถทำได้กี่ตัว และจะได้นัดหมอเตรียมยาเตรียมอุปกรณ์มาให้เพียงพอ ก็ขออนุโมทนาสาธุ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ